สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม ป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้มีคนมาทำให้กินนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ว่าเขาจะทำเมนูอะไรให้เรากิน หัวหน้าผมเอง ให้ผมเตรียมตะไคร้ ใบมะกรูดข่ากับพริกแห้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเมนูอะไรครับ นี่ครับ เป็น ตรงนี้คือที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ที่บอกว่ากินข้าวกลางวัน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับ เมนู นี่ครับขาหมู
อ๋อคากิคากิคากิวันนี้เราจะต้มยำคากินะครับผม ง่ายๆสไตล์ ขี้เราขี้เมา ไม่มีอะไรมากมายเครื่องเทศเครื่องเคียงก็ปกติธรรมดา วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับวันนี้มีต้มพะโล้ขาหมูด้วย เอามาฝาก น้องป๋องแป๋งฟาร์ม แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดจาก ฝากร้านหน่อยนะครับร้านช.แดนขาหมูและผัดไทยนะครับ สาขา2โนนสังสาขาแรกไม่มี
สาขาแรกไม่มีครับ
มีสาขา2 สาขา
เขาเรียกอะไรนะมันเป็นเทคนิคการตลาด
เทคนิค ใช่ครับ เดี๋ยวจะเปิดสาขา5โอเคครับติดตามชม
นี่ครับขาหมูนี่ก็เป็นเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศเครื่องปรุงพี่เขาว่าเห็นพี่เขาว่าต้มยำนะครับกินกับ ตัวพะโล้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามดู นะครับว่าสูตรวันนี้แจกสูตรด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาชม แจกสูตรต้มขาหมูนะครับโอ้ยไม่ใช่ต้มยำขาหมูนะครับ ทำขายได้ครับทำกินได้ทำขายได้ นี่ก็เริ่มแล้วนะครับนี่ก็ ตั้งไฟครับ ตั้งไฟแรงเลยนะครับ
น้ำต้องเดือด
รอจนน้ำเดือดครับเดี๋ยวค่อยลดไฟทีหลังเอา อันนี้เป็นเครื่องเทศนะครับอันนี้เป็น รากผักชีใบมะกรูดตะไคร้ข่า หอมแดงกระเทียมนะครับ นี่ก็เป็นพริกแห้งนะครับอันนี้เป็น ผักชีโรยหน้าครับ
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
เทคนิคมีนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ จะทำต้ม เขาเรียกว่าอีสานเขาเรียกขาจ๊อก แต่จริงก็คือคากิใช่ไหม
คากิครับ
คากิจริงๆควรจะเอาเป็นขาที่มัน ไม่แก่มากแล้วเราควรจะมาเผาไฟก่อนนะครับผมเผาไฟก่อนเผาไฟให้ไหม้แล้วก็มาแช่น้ำแล้วขูดล้างไอ้ตัวนี้ผมเตรียมมาแล้วเตรียมมาจากร้านเรียบร้อยแล้วก็คือแค่มาสับก็สามารถง่ายๆส่วนสมุนไพรที่ป๋องเขาแนะนำไปก็เป็นแบบบ้านๆนะครับก็มีข่ากระเทียมเหมือนที่น้องเขา เจ้าของเพจบอกไปแล้วช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะครับ ก็ต้อง บำรุงสุขภาพกันหน่อยสมุนไพรไทยล้วนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ของเราเนี่ยจะเน้นแบบสมุนไพรบ้านๆนะครับ อาจจะเป็นทาง ร้อนแรงก็อย่างท็อปปิ้งเนี่ยเราก็จะมีเป็น เขาเรียก หอมใบยาวๆเขาเรียกหอมอะไรหอมบ้านเราเรียกหอมเป
บ้านเราเอิ่นหอมเปรย์ครับ
ใช่ใช่แต่อยู่ภาคกลางก็เอิ้นหยัง
ผักชีใบเลื่อยครับ
ผักชีไปเลย
ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง
แล้วก็จะมี
ภาคเหนือเรียกปั๊มเปอร์ครับ
แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วยมี กะเพรา กะเพรากะเพรากะเพราจะขาดไม่ได้ไอ้ตัวนี้
กะเพรา
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องให้ตุนให้เปื่อย จะให้อร่อยจะเน้นเผ็ดเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวรอชมติดตาม ตอนนี้น้ำเรากำลังเดือดได้ที่แล้ว
นี่นะครับ น้ำของเราก็ เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาเริ่มเลยนะครับเดี๋ยว
เราเดือดได้แล้ว ใส่เกียร์ลงไปก่อนนะครับการเสียใส่เกลือลงไปก่อน
โรยเกลือ
ใส่หลายเข้มหลาย ทาเครื่องปรุงที่เราตามเตรียมไว้นะครับทาหอมแดงรากผักชีใบมะกรูดตะไคร้ โปะลงไปครับไม่ต้องเลี้ยง ใส่ลงไปตะไคร้ใส่เยอะหอมเยอะใบมะกรูดใส่เข้าไปไม่มีผลกับรสชาติพริกแห้งโปะลงไปครับ แล้ววันนี้สำหรับการ ต้มขาหมูกับสมุนไพรก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำ กีบหมู ขาที่เราเตรียมไว้อยู่นี่ ประมาณสัก6ขาก็2 กิโล2 กิโลน่าจะกินได้เกือบ 5-6 คนนะครับ น้ำเดือดใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปเลยไม่ต้องไปย่านมันเหม็นมันคาวไม่คาวแน่นอน ว่าสมุนไพรเขาเพียบ เทคนิคก็คือ ตุ๋นให้หมูมันเปื่อยกัน เอาต้มสมุนไพรมันเปื่อยกัน เพราะขาหมูเราไม่ใช่ขาหมู ไอ้เผามันก็สิต้มง่ายนะเปื่อยง่ายมันอาจจะเกิน20 นาทีน่าจะได้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ขบวนการ เขาต้มต่อไปนะครับเราก็จะเน้นไปทาง เปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ด ขั้นตอนสุดท้ายถ้าอยากเอาส้มร้ายก็ เติมน้ำมะนาวตอนสุดท้าย สูตรที่ผมทำเป็นกับแก้มนะผมจะตำพริกอะไรนี่ ผมจะตำกระเทียมสดกับพริกโขกโขกโขกตำตำตำมุนมุน ไว้เพิ่มความเข้มข้นตอนสุดท้ายแล้วก็โรยน้ำมะนาวตามด้วยนี่ ผักต่างๆ ก็จบกระบวนการ ไม่ได้ยากเย็นง่ายที่สุดครับ ลองทำดูนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิง ยามหนาวนี่กินหลายอ้วนหลายแซ่บหลายบ่เป็นไข้นำ เพราะว่าสมุนไพรเฮามันหลาย ถ้าไผมีสมุนไพรพิเศษเขียวๆก็เอามาใส่ได้นะครับนะ
ผงชูรส
ผงชูรสไงเอาแซ่บแซ่บโอเคเดี๋ยวรอติดตามตอนดาวเสร็จครับตอนนี้น้ำเรากำลังเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ก็คือว่าไอตอนที่เราต้มนะบางทีว่า เขาเรียกว่าขี้ปวกมันเนี่ยฟองมันขึ้น จากอย่างนั้นเขาก็พยายามจะตักออก มันบางทีมันก็มี ส่วนที่เป็นไขมัน ติดมาด้วยไม่ต้องไปเสียดายสมุนไพรเพราะว่าของเรา ใส่หลายอยู่แล้วว่าเป็นอย่างครับตักออกจากครึ่งนึงก็ยังได้กินสมุนไพรอยู่คือเก่า เพราะว่าเรา เฮ็ดกินครับ ถ้าเฮ็ดขายก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เฮ็ดแซ่บก็ได้ขายเฮ็ดบ่แซ่บก็ได้ขายคือเก่า แต่ว่ามั่นใจว่าสูตรนี้นี่ง่ายๆใครก็ทำกินได้นะครับ ถ้าต้มไปสักพักนึง ไขมันมันได้ขึ้นนะสำหรับผู้ใดผู้แสผู้สาว ผู้เฒ่าผู้โทที่คุ้ม คอเลสเตอรอลในเลือดก็ ออกอย่างน้อย นะครับนะเนี่ยก็ปล่อยกระบวนการมันตุนไปเริ่มมาแล้วสีสันเริ่ม มีกลิ่นมีอะไรละแต่ผมจะไม่ค่อยใช้ น้ำปลานะผมในส่วนตัวผมจะไม่ค่อยกินน้ำปลาผงชูรส จะกินแบบเขาเรียกว่าเป็น ธรรมชาติธรรมชาติง่ายๆก็คือเข้มจากเกลือเผ็ดจากบะพริกส้มจากบักนาว ผงชูรสให้หน่อยๆสุขภาพสิดีเด้อพี่น้อง โอเค
นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่เขาตักป้องตัวขาวปล่อยมัน
มันเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม
ครับ
เป็นยังเพราะว่าสมุนไพร
ถ้าเขาตักอันนี้ออกมันก็จะบ่ข้าวนะครับ
เป็นไงหอมไปครับเนี่ยหอมบ่
หอมนะครับ โอ้ยอยากให้ FC ได้กินเลยนี่
ส่งกินไปส่งกิน FC เข้าไป อย่าลืมนะครับเด้อฝากกด ไลค์กดแชร์ป๋องแป๋งฟาร์มเขา เอาเมนูยังไงสำหรับผู้ใดอยากกินเมนูอย่าง แปลก
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ
ๆส่งมาให้ทั้งน้องป๋องเขานะครับ
เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนปรุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคากิของเราก็ เริ่มได้ที่แล้ว
อาจจะ จริงๆถ้าท่านใด มีเวลาหลายกว่านี้ก็ตุนให้มันเปื่อยก่อนอันนี้เวลาเรากระชั้นชิดอันนี้ก็ ลองจิ้มดูก็น่าจะประมาณนึงแล้วละก็น่าจะได้แล้วละแต่จะให้ดีก็ต้องให้ ร่อนไปแต่วันนี้เรามี คากิหมูตุ๋นพะโล้อยู่ นะครับสำหรับ สูตรของ ง่ายๆ พอเรา ตุนได้ที่แล้วเกลือได้แล้ว สำหรับสูตรของผมเองผมจะพอได้แล้วผมจะปิดไฟเลย ผมจะปิดไฟแล้วครับ ผมจะใส่อันนี้ลงไปด้วย อันนี้คือ พริกกระเทียมนะครับพริกกระเทียมเพิ่มความเผ็ดนิดนึงความเผ็ดความหอมเข้าไปนี่แบบนี้ครับ ส่วนพริกที่เหลือนี่ เขาก็มาเฮ็ดเป็น อะไรวะ แจ่ว พริกกระเทียม อันนี้ไว้สำหรับ สิจิ้มกินกับตัว ต้มยำขาหมูเนี่ยแหละออก ก็จะมี กระเทียมรากผักชีเกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา นิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปนี่แหละที่เราสิใส่เข้าไปน้ำแล้วก็ใส่ ผักหอม เพราะนะออกเปรี้ยวเผ็ด จะบ่เน้นหวานนะครับเปรี้ยวเผ็ดนะครับกลมกล่อมอูมามิ ได้ที่แล้วเราก็ตามด้วยผักเขาเนี่ยครับใส่ลงไปเลยซ้ำมันทันได้ห่อนเลย ซ้ำมันเย็นเล็กน้อยนะใส่ลงไปครับ ใบกะเพราหอมเนี่ยก็เสร็จแล้ว สุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ
เอียงครับเนี่ย
น้ำบักนาวจากสวนเขาปลูกเองใส่หลายสมหลาย
แนะนำเป็น น้ำหมักนาวคั้นใหม่ๆนะครับจะได้แบบ
ใช่ใช่ เด็ดมาจากสวนใหม่ๆลอง ชิมดูนะครับโอ้หอมบักนาวหอมผัก ว้าว โอ้ บักสองเศร้าเซงมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่านที่สิเฮ็ดเป็นกับแก้ม ที่เด็ดในตอนเขาหนาหนาว ต้มขาหมูต้มยำขาหมูสมุนไพร สูตรป๋องแป๋งฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเข้ากะทิโซยกันเลยครับบัดที่นี่
เดี๋ยวมาจัดขึ้นโต๊ะครับ
ครับผมมา
นี่ครับคนชิม
โอ้ยกินเขาในดอกไว้ทาแล้ว
กับข้าวสวยร้อนๆครับหุงแบบเรียงเม็ดเลยครับเดี๋ยวมาจัดกันเลยครับ
นี่น้ำด้วยเนี่ย
อ่ะจัดนี่ก็จัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะครับ
นะ
นี่ครับ นี่ครับคนชิมของเรา เป็นไงครับเป็นไงครับ
รสชาติดีครับ เปรี้ยวนำแล้วก็นัวครับนัวรสชาติดีมากครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยจนพูดไม่ออก
ได้คนเฮ็ดที่มึงด้วยเหมือนเนี่ย อาทิเวลามันหน่อยเฮ็ดฮอบจริงๆเขาต้องตุ๋นให้มันนุ่มมันเปื่อยกันนี่อันนี้ก็คือต้มยำนะครับน้ำจิ้ม ที่เขาเหลือไปเขาใส่ไปเลยนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เปื่อยยุ่ยนุ่มอร่อยมากเลยครับ
เป็นไงครับน้องติ๊กเป็นไงครับ
ฮ้อน
ฮ้อนครับโอ
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ้
ทีนี้
นึกว่าจะบอกว่าแซ่บไหมฮ้อน
แซ่บแซ่บ
อีกเมนูนี้บัดนี้เนี่ยอันนี้เป็นคากิหมูนะครับผม
นี่ครับ
พะโล้ ตุ๋นพะโล้จากทางร้านนะครับตุ๋นมาเพื่อ มาฝากให้น้องป๋องเขาชิมนะครับนี่จะเป็นการ เสิร์ฟ นี่ครับเล็บนะครับ นี่นะครับ หน้าหนาวไม่ต้องกลัวอ้วน
น้ำจิ้มทั้งหลายครับ
นี่ครับน้ำจิ้มจากร้าน
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ขาหมูยายเล็กมนสังนะครับ นี่ก็ขาดไม่ได้ อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ
กระเทียมกระเทียม
ตุ๋นขาหมูนะครับผม
พี่แดนต้มเปื่อยดีกว่า เอา หมูตรงนี้
โอ้โหมีเบิ้ลเหรอมีเบิ้ลเหรอ เป็นไงครับ
อะไรครับ
เย็นแล้วครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
ร่อนนะครับกระดูก ชิ้นส่วน ร่อนดีมาก
กินข้าวกันเยอะๆแบบนี้ครับอร่อยดี เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับกับข้าวสวย สตาร์ทไปที่
ทำวน
ขาหมูก่อน
เพิ่ม
ของเคยเนี่ยกันนะของโปรดประโยชน์เยอะ
เพราะว่า
กระเทียม
ไขกระดูกใน ข้อต่อหมูเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ ไม่ธรรมดานะ โอ้ ปากเลยก็ได้เด้อติ๊กเอ้ย
มีตรงนี้
หิวแห้ง
สุดจัดประหลัดบอกครับ
แป๊บนี้
ขนาดประหลัดลาออกยังต้องกลับมาบอกว่าสุดจัด
เบู
ยังบ่ มันเสียกัน
ไปตักเขาว่าทุกหมดแล้ว
แซ่บทุกอย่างเลย
โอเคป่ะ
เนี่ยไปนอกก่อนหรอถือเพื่อนบ้างใช่ อันนี้เกลืออยู่ครับ เป็นไป พวกเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดปักตะไคร้เฮ้ยบ้าแล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เฮ้ สวัสดีครับ